นี่พี่น้อง แต้มสามครับผม สามตัวแล้วพี่น้องเช้านี้ ตัวบ่ใหญ่ดอก สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้องนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง มายามเบ็ดนะครับ ใส่ไว้แต่มื้อวานนั่นล่ะเบ็ดนะครับ เป็นเหยื่อเขียดคือเก่า มากับบูบูพี่น้องนี่ นี่ครับ ลาบูบูพี่น้อง มาเป็นหมู่ตลอดนะครับ ไปลงรถไปยามปลานำกันนะพี่น้องเนาะ อ่ะ เตรียมถุงก่อน ไปพี่น้อง นี่หมายเก่านี่นะพี่น้อง หมายเก่าหมู่ที่ได้ห้าหกตัวแล้วครับผม เมื่อคืนได้สองตัวครับผม ไปครับผม ไปยามนำกันพี่น้อง ครับผม หลังจากยามมาบักโดนครับพี่น้อง หลังนี้ติด เมื่อคืนก็ติดเลยนี่ นี่ครับ ต้องแนบ แต้มแรก แต้มแรกนี่ เอา เก็บครับผม ไปต่อพี่น้อง ทางนี้สามหลัง สี่หลังนี่แหละ แต้มสองครับผม มันมาน โอ้ นี่พี่น้อง หลังนี้ก็คือกันนี่ หลังตัวที่สามพี่น้อง นี่ อยู่หม่องน้ำไหล นี่พี่น้อง นี่ หลุดบ่ หลุดเด้อ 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 ตัวบ่ใหญ่ดอก รุ่นๆ นี่แหละ ติดอยู่หม่องทางน้ำเลย หม่องน้ำไหลเลยครับ ไป หลังนี้คือหมูกุจูครับผม มาแล้วพี่น้อง หมูนี่ หลุด หลุด ถือว่าหลุด เออ หลุดครับผม หลุดครับ หลังนี้ปลาเข็งเสยพี่น้องเลย หมานแล้วครับ ปลาเข็งกะลามันเนาะ หมานคือกันละ แล้วนี่ก็แว่นครับผม ห้อยแว่นเมิดพี่น้องเอ้ย สวยบ่ กลับบ้านครับผม สรุปเช้านี้พี่น้องได้ปลาสี่ตัว ตัวหนึ่งก็ในกระเป๋านี่แหละพี่น้อง ในถุงนี่แหละนะครับ ได้ปลาค่อสามตัว ปลาเข็งตัวหนึ่ง ยามคืนได้สองครับผม รวมแล้วก็ห้าหกตัวพี่น้อง พอได้ป่นได้แจ่วไปพี่น้องนะครับ บ๊ายบายพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ